จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม โดยเฉพาะชายหาดต่างๆ เช่น หาดป่าตอง หาดกะตะกะรน หาดในยาง เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีทั้งป่าบกและป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์เมื่อในอดีต แต่ปัจจุบันเมื่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวขยายตัว ก็ทำให้มีการทำลายทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้น โดยเฉพาะตามชายหาดต่างๆ มูลนิธิรักทรัพยากรธรรมชาติอันดามัน เป็นองค์กรภาคเอกชนอีกองค์กรหนึ่ง ที่ได้มีการรณรงค์ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะการปลูกป่าเพื่อชดเชยพื้นที่ป่าที่โดนทำลาย ทั้งในส่วนของมนุษย์และจากธรรมชาติ โดยทางมูลนิธิได้จัดพิธีปลูกป่าชายหาด ณ หาดทรายแก้ว หมู่ 5 ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โดยได้ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ และนักเรียนในพื้นที่ร่วมกันปลูกป่า ซึ่งพันไม้ที่ปลูกได้แก่สนทะเล เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนได้รู้จักประโยชน์ของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดภูเก็ต ให้คงอยู่กับจังหวัดภูเก็ตตลอดไป การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต ถือเป็นเรื่องสำคัญ เนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในแต่ละปี ฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดภูเก็ต ให้คงอยู่ตลอดไป sanegam aeedton สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ต รายงาน